น้ำมันประเทศไทยก็แพงเหลือเกินไอ้เหี้ยอามาติกะบิ๊กตู้กินเงินเดือนประชาชน อ่ามาติกะตูระหว่างรอเกมโหลดก็มาติกะตูฮู้น่ารักปะ <laughs> ฮาบีบี continue ก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวโลกด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับผม INDYBoy เป็นไงท่าอินดี้ของผมอ่ะ เออกามาติกะตูติกะตู ติกะตู วันนี้ก็อยู่กับเกม ARMA สาม ใน mod Antistasi ใช่ปะ ใน mod Antistasi นี่ครับผมเข้ามาปุ๊บตอนแรกมันให้ผมเลือกโหมดก่อนนะเออเลือกโหมดเสร็จผมก็เล่นแบบ easy นะผมเพราะผมเป็นคนแบบ easy easy อยู่แล้วครับผมง่ายๆง่ายๆอะไรก็ได้ง่ายๆอยู่แล้วไง <laughs> ผมก็เลยแบบเลือกโหมด easy มานะผมแล้วก็เลือกเลฟปะทะโกฟมั้งน่าจะไม่ผิดก็คือฝั่งผู้ก่อการร้ายปะทะกับนาโต้แล้วกันผมขอเรียกว่านาโต้นะอืมเพราะผมเป็นผู้ก่อการร้ายครับเดี๋ยวผมตอนแรกผมต้องเลือกจุดเกิดก่อนนะหรือว่าฐานบัญชาการฐานแรกของเราเพื่อว่าผมแนะนำนะผมแบบแบบว่าอยากแนะนำเป็นรอบๆนี้นะ จริงถ้าเกิดไปอยู่ตรงกลางๆแม่งแบบเหนื่อยหน่อยอะ map ใหญ่อยู่นะเนี่ยเนี่ยจุดเนี้ยเราต้องไปยึดไปยึดให้หมดนะผมต้องยึดให้หมด map เลยอะ ต้องยึดให้หมด map อะเออซึ่งจริงๆแล้วผมแบบว่าอยากให้สร้างฐานถ้าเลือกฐานจริงๆก็เลือกในน้ำได้ป่าวะ <coughs> เลือกฐานในน้ำไม่ได้นะผมมันบอกว่าอย่าเลือกในน้ำสิไอ้โง่ ผู้การมันก็จมน้ำตายกันพอดีนะสิหรือเลือกบนเกาะนี้แล้วกูจะออกมายังไง <laughs> ไม่เอาไม่เอาครับ ผมขอเลือกเป็น ลายลายประมาณนี้แล้วกันครับอืม เข้าเมืองก็ง่ายนะผมผ่านเมืองตรงนี้ก่อนนะครับผมขออยู่ตรงเป็นตรง ตรงนี้แล้วกันครับไม่ไกลไม่ไกลอ่ะ นี่พอมาถึงดูครับเพื่อนๆมีความเป็นกล่องอาร์เซนอลนะครับผมไม่ใช่แมนยูนะแต่เป็นอาร์เซนอล <laughs> พูดเออย้ายกล่องให้ด้วยนะเพื่อนๆ ผมว่า mod นี้แบบดีมากครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมลองไปเล่นมาแล้วมันก็มันมากครับเพื่อนๆเฮ้ยผมโดดแบบยกกล่องได้ด้วยเว้ยนี่ไงนี่ไงอู้กดตัววียกกล่องนี่เป็นไงเพื่อนๆเป็นไงเป็นไงแข็งแรงจัดไอ้เหี้ยแข็งแรงเกิน เอาเฮ้ยบักแล้วจะเป็นที่เซตอาวุธของเรานะฮะอันนี้จะเป็นกล่องแบบว่าไม่รู้ดิ
Nope.
แต่มัน repair รถได้ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับเนี่ยมันแบบว่ามัน repair heal แล้วก็ repair อะไรด้วยครับ แบบเก็บของในนี้ได้ด้วยอ่ะประเด็นสำคัญเลย นี่ครับมันจะเป็นการที่เราจะต้อง save เราต้องมา save เกมตรงนี้เท่านั้นนะเพื่อนๆเนี่ย game option นะผมแล้วเราก็ต้อง save นะถ้าเราจะออกแบบ save อ่ะเราต้องมา save ตรงนี้นะ โอเคปะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีแบบเลือกซื้อรถซื้อทหารใช้เงินเท่าไหร่ผมก็แล้วแต่บุคคลนะผมว่าจะเป็นแบบ Recruit Military Man หรือว่า Auto Rifle หรือว่าจะเป็นพยาบาลหรือเป็นมือ snipe เป็นมือระเบิด มือวางระเบิด หรือจะเป็นทำลายรถถังพวก เอ ที หรือว่าจะเป็นช่างก็แล้วแต่ที่เราชอบ นะครับมันเป็น mod ที่แบบว่ามีอะไรเยอะจัดประหลัดรัสเซีย <laughs> เยอะจัดประหลัดรัสเซีย <laughs> คือผมก็ได้เซตอาร์เซนอลของผมมาแล้วล่ะครับ ผมไม่ชอบเซตแมนยูหรือลิเวอร์พูลชอบเซตอาร์เซนอล เออเป็นไง เนี่ย หายไปไหนตัวละครเรา นี่นี่ผมโหลดเซตนี้มาเล่นเลย นี่เป็นไงเพื่อนๆปืนพกพร้อมเซตกระสุนพร้อมแล้วรับภารกิจแล้วเราก็ไปทำกันนะครับ จริงๆผมลง mod มาอีก mod นึงนะผมเป็น mod แบบ movement อะครับเพื่อนๆ movement อะเนี่ยแบบว่ากระโดดอย่างนี้ได้อะถ้าเป็นแบบว่าธรรมดามันกระโดดไม่ได้ใช่ปะล่ะ นี่นี่นี่ทำอะไรจ๊ะนอนทำไมจ๊ะยิงดูไหมยิงดูไหมหืมเนี่ยแบบว่าปีนป่ายได้แบบโอ้โห เดี๋ยวผมลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเลยแล้วกันโหลดใน Steam Workshop ครับ อืม แบบว่าสบายจัดอะครับ จากที่ผมแบบว่ามันเปลี่ยนแนวการบุกของเราไปได้อีกอะจากที่ปกติอาม่าจะโดดได้แค่แบบว่าไต่ข้ามใช่ปะล่ะปีนป่ายได้ครับ แล้วไม่ใช่แบบว่านี่ครับปีนป่ายจากข้างตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ เป็นไง แบบว่าเราไปเจอศัตรูอยู่ข้างหน้าปุ๊บเราก็จอดรถข้างหลังนี้แล้วก็ปีนขึ้นมาเล็งยิงตรงนี้ได้ครับ แบบ easy จัดเลยครับ easy อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห โอ้โห เนี่ย อย่างเงี้ย แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วผมบอกเลย นี่ครับวิธีซื้อรถให้มาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ buy vehicle นี่ครับ ซื้อรถประชาชนก็พอแล้วครับ นี่นะ แล้วมันจะมีค่า undercover mode อีกนะครับเพื่อนๆ อืม ถ้า undercover mode เป็น on ปุ๊บ ก็คือแบบว่าเราก็เหมือนกับเนียนไปกับประชาชนอะพวกนาโต้ก็จะไม่ยิงเราไม่ทำร้ายเราอะถ้าเราไม่เปิดก่อน แต่ถ้าเราแต่งตัวแบบนี้คือค่า undercover ก็หมดไปแล้วครับ เพราะว่าเนี่ยมันคือผู้ก่อการร้ายชั้นดีครับ <laughs> เออ เนี่ยมันคือชุดผู้ก่อการร้ายชั้นดีเลยเนี่ย อืมอ่ะมีภารกิจอะไรให้ฉันทำบ้างล่ะ มา ส่งของนะครับโลจิสติกนี่ <laughs> ง่ายๆครับ easy easy ผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ ต้องพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าเรื่องภาษาอังกฤษผมมันแบบว่ากระจอกสัตว์นะครับ เอออ่อนมากครับ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเหมือนควย <laughs> นี่ครับเราต้องถอยรถมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ลง มา แล้วก็เอาขึ้นรถ ไป ตอนขึ้นรถก็เป็น undercover on นะ เห็นป่ะเมื่อกี้นี้ นี่ก็คือเราเนียนกับประชาชนไง เนี่ยเห็นป่ะ ไปครับ เดี๋ยวขอดับเครื่องก่อน แม่งดังเกินเสียงเครื่องอ่ะ โว้วส่งของตรงนี้เลยเหรอ โอเค locate ในระยะ สองจุดเก้า กิโลนะ โอเค ได้ ไปนะครับ ออกเดินทางได้ อืม โอ้ เสียงรถโคตรดัง ฮัลโหล motherfucker fucker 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 โอเคครับงั้นเราก็เดินทางกันไปเลย เพื่อนๆก็อดทนเอานะ ส่วนผมก็เอาหูฟังออกจบเอาเอ้ย อย่าวิ่งมาอย่างนั้นดิ เออ แล้วนี่เป็นการ undercover on อยู่นะเพื่อนๆ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดเจอพวกตำรวจหรือทหารเงี้ยอย่าขับเร็วนะครับ ไม่งั้นก็จะกลายเป็น undercover off นะครับ แต่ผมแนะนำจริงๆก็ไม่ต้องขับเร็วเลยก็ดีครับ เพราะว่าไม่เป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมโลก แล้วก็ ตัวเราเองด้วยครับ อืม จริง อันนี้เรื่องจริง ขอแนะนำตรงนี้เลย คือเฟี้ยวจัดอ่ะ ผมอยากให้เพื่อนลองเล่นอ่ะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ผมน่าจะเล่นประมาณ ห้าสิบ อี พี อ่ะ ก็คือประมาณปีหนึ่งจบอะครับ เพราะว่าลงคลิป อาทิตย์ละครั้งสองครั้งอ่ะ เออ คือแบบอะไรรู้ปะก็ขี้เกียจตัดไง ก็แบบอามาติกะตู อามาติกะตู อย่างเงี้ย เออ จะมาตัดคลิปตัดเคิร์ฟอะไร เออ ดูหีพอ <laughs> เออ ไปไป let's go ถ้าแบบว่าอยากดูแบบเต็มๆนะผมคลิปไม่ตัดเลยอะไลฟ์สดเลยนะ ทางแฟนเพจนะครับผม นี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ใต้ description โอเค จบฮู้ว่าฮู้ว่า ฮู้กากาฮู้กากาฮู้กากา ฮู้ว่าฮู้ว่าฮู้ว่าเฮ้ยนี่ไงมีตำรวจมีตำรวจอยู่เว้ย เฮ้ย ตำรวจสองคนเดินไปมาในเมืองเหรอ ช่างมันดิครับ ผมไม่สนใจหรอกครับ ไม่ว่าอะไรอ่ะ ใครจะมาอะไรของผมขออยู่แค่ข้างในอ่ะ ไม่ต้องไปอ่ะ เฮ้ย มีรถอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยวะ โอเค ไม่มีทหารนะ โอเค ถือว่าโล่งนะ ฉันว่าเคลียร์นะ เนี่ย แต่แม่งเสียข้อเสียอย่างหนึ่งเลย คือแม่งไม่บอกจุดที่เราต้องส่งจริงๆครับ ซึ่งแล้วกูจะเอาที่ไหนมารู้ นี่ผมก็ขอแนะนำว่าขี่เข้าไปแบบว่าที่ที่มันมี cover เยอะแล้วกันนะเพื่อนๆ อืม แล้วก็จอดส่งซะ เพราะว่ามันมาแน่ครับ ผมขอถอยจอดตรงนี้แล้วกันครับ มามามามุมกล้องก็ติดต้นไม้ด้วยสัตว์ มามา โอเค โอเค นี่แหละ ตรงนี้แหละชัวร์ เอาของลงได้ไหม เอาของลงได้ไหม ถ้าได้นี่ชัวร์แล้วครับ โอเคครับ นี่ครับ มันจะนับถอยหลังนะครับ เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วิหรือสองนาทีนะครับ ผมแนะนำให้หา cover เลยครับเพื่อนๆ เพราะว่ายิงแน่ครับ งานนี้ มีเสียงรถมาจากทางนั้นนะครับ ผมต้องใส่หูฟังแล้ว มา ผมจะปกป้องของผมยิ่งกว่าชีวิต ของตัวผมเองนะครับ จำไว้ มา วัดกันอะตรงเนี้ยต้องวัดกันอะแบบว่าชายเหนือชายก็คือยอดชายจำไว้ มีเปล่า มีมาเปล่า ไม่ว่าตำรวจหรือทหารผมยิงหมดนะ ผมไม่สนใจนะ เดี๋ยวเวลาวิ่งเยอะๆแล้วปืนเรามาสายนะ ให้กดชิปนะครับ กั้นหายใจ เฮ้ย เสียงแม่งมาจากทางซ้ายครับเพื่อนๆ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอเค หวังว่าไม่มีนะ เปิดประตูไปคุณว่าเจอปะ ต้องวัดแหละครับ อืม วัดอะไรก็ได้ครับที่ไม่ เฮ้ย เฮ้ย ผมโดนยิงแล้ว ไอ้เหี้ยโดนแล้ว โดนแล้ว กูโดนแล้ว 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 โอ้ นู่นนู่นนู่นไกลๆเลย ไกลๆเลย อุ้ย ใกล้ๆด้วย มีใกล้ๆด้วย ชัวร์ กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว นู่นนู่นไกลๆ เห็นหัวปะครับ ไกลๆเลย ไกลๆเลย นู่นน่ะ นู่นน่ะ ไกลนู่นเลย อยู่ในกำแพงอ่ะ ไอ้เหี้ย มันไปทำอะไรในกำแพงวะน่ะ ปุ้ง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 ตายหนึ่ง อุ้ยใกล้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 กันมาแล้ว ขยับขยับเพิ่นเข้ามาแล้ว โอ้ปืนปืนหูแม็กหมดแม็กหมดแป๊บนึงมึงใจเย็นโอ้โหมึงใจร้อนเกินพี่ชาย ต้องซ้ำศพ แม่งเยอะเยอะเยอะจัดเยอะจัดครับเยอะจัดครับ แม่งชาร์จผมแล้วครับ โอ้โว้โว้โว้ว้าว กูไม่ไหวแล้วนะไอ้เหี้ยเยอะเกิน เอาระเบิดไปกินก่อน ตายซะไอ้เหี้ย เอาระเบิดไปกิน เอาน้อยหนาไปกินเสียงแม่งเดินอยู่ข้างล่างผม อืม ตายจริงเปล่ามึงตายจริงเปล่า Reloading โอ้เต็มเลยไอ้เหี้ยมึงมาทำอะไรกันแถวนี้วะเนี่ยข้างล่างผมเต็มเลยครับ แม่งยังไม่ชาร์จผมครับยังไม่ชาร์จผม ยิงจากตรงไหนยิงจากตรงไหน โอ้นี่ไงนี่ไงเสียงแม่งดิ้งอยู่ทางขวาด้วยครับตอนนี้ โอเคโอเคโอเค ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง อืมดาวอีกหนึ่ง โอ้เป็นกองเลยเย็ดเค มีเสียงรถบรรทุก มีเสียงยานพาหนะ มีเสียงยานพาหนะมาจากทางขวา What the fuck โอ้กูโดนล้อมแล้วตอนนี้โดนล้อมครับตอนนี้ หลังกำแพง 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 ตาย โอ้ my god แม็กจะหมดแม็กจะหมด ตายไส้เหี้ย เอาระเบิดไปกิน มีมาอีกนะครับยังยิงมาอยู่นะครับตอนนี้โอ้ยพวกที่นั่นยังไม่ตายนะครับ เมดีอยู่เลยครับ เฮ้ยมีคนยิงมาจากตรงนี้ครับมีคนโว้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 ใจเย็นก่อนน้องชาย โว้ข้างหลังเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยมีคนลากไปหลังรถ ดาวไปหนึ่งหนึ่ง แม็กเหล็กสามแม็กสุดท้ายครับตอนนี้ จะไหวหรือเปล่านะ อืมแน่นิ่งไปแล้ว นิ่งไปแล้ว โอเคต้องซ้ำด้วยนะ นี่ไงแม่งนอนอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย กูกดหมดแม็กเลยสัตว์ มามา What the fuck พวกมึงเยอะเกินไปเปล่า กูเหลือสิบหกนัดกับอีกแม็กหนึ่งที่ไม่เต็ม เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว What the fuck โอ้ ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว โอ้โอ้ผมโดนแล้ว ผมโดนแล้วเอ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นไอ้เหี้ยกดฮิวผิดไอ้ตัด ควยกูน่าจะไม่ได้กลายเป็นกลับไปเป็นขี้แล้วล่ะ กูน่าจะกลายเป็นขี้ไปแล้วล่ะตอนเนี้ย ทหารเยอะเกินครับอืม เออกูแตกหนึ่ง เออสำหรับวันนี้ผมก็มาวอร์มให้เพื่อนดูก่อนแล้วกันครับผมผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับจริงๆแล้วถ้าผมเปิดโหมดเอาจริงนี่คือแบบว่า ไม่ได้แดกนะผู้ทหารพวกนั้นนะผมต่อให้มาทั้งกองร้อยอ่ะอืม ไม่ใช่แค่กองร้อยครับกองพันนะครับกองหมื่นอ่ะหรือว่าจะกองตุ้มกองชุด กองยาวเออได้หมดอ่ะตอนนี้ บวกได้ทุกเบอร์ครับแต่วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับนี่กระโดดได้ด้วยเดี๋ยวผมทิ้ง mod ไว้ใต้ description นะโอเคปะ รักทุกคนจุบบุจุบบุ วู้ฮู้